สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ อยู่กับเจ้า XCMG ครับ เป็นรุ่น XE 215C ครับ ของทีมงานโชคชนชัยเหมือนเดิมครับ สวัสดียามเย็นครับผม วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีครับ สีส้ม พามาดูครับแมคโครตอนเย็น มาดูการลอกนาครับ ก็ย้ายมาอีกแปลงหนึ่งแล้วครับ อยู่ข้างๆกัน ก็อยู่กับทีมงานโชคชนชัยครับ วันนี้ก็มีรถดำวิ่งดินอยู่4คันครับ เมื่อวาน3คัน วันนี้ก็วิ่งครบทีมครับ4คัน โอ้ มาแล้วครับ Isuzu คันนี้ก็กระบะจะสั้นนะ สั้นกว่าเพื่อนเลยครับ เมื่อกี้ขับรถสวนกันนะ บีบแตรให้ด้วย ขอบคุณครับ เห็นมาดูบ่อยนะ <laughs> จำได้ครับ คนขับรถดำ ก็ใส่ประมาณสัก 5-6 ตักครับ ตรงนี้ก็ เป็นดินทรายครับ มาดูครับลีลาการตักดิน ของเจ้า XCMG 215C กันครับ ไม่แกะกล่องมาได้ราวๆ1 เดือนนะคันนี้ เมื่อวานนี้ ลอกอยู่แปลงข้างบนครับนู่นครับ วันนี้ก็ย้ายมา ตรงฝั่งเนี้ยครับ ถัดกันมาอีกนิดนึงครับ ลอกนา ก็ลอกนาให้ฟรีครับ เจ้าของนา เจ้าของที่นะ ก็จะได้เนี่ยครับนาสวยๆครับ เสมอเสมอกันนะ ส่วนแมคโครกับรถดำก็จะได้ดินครับ เอาไปขาย ดีกว่าเราจ้างรถไถมาดันครับมาปรับที่นะ ได้เสียตังค์เป็นหมื่นนะอันนี้เขา ทำให้ฟรีครับ แต่ว่าเขาเอาดินไปขาย <laughs> ก็จอดรอครับรถดำ ก็จอดไม่นานครับประมาณสัก2 นาทีนะ ก็เทไม่ไกลด้วยครับ ดู ท้ายแมคโครไปก่อนครับ เป็น บั้นท้ายที่สวยครับ กลมนะ กลมมีเหลี่ยมนิดนึงครับ ไม่มีไฟท้ายครับมีแต่สติกเกอร์ <laughs> มาแล้วครับรถดำ วิ่งมาแล้วครับ ด้านหลังผมก็จะเป็นลำห้วยครับ ก็ลอกนาติดลำห้วยเลย ปีใหม่ครับว่าจะให้ไป ลอกนาอยู่ที่นาผมอยู่ นะครับ เดี๋ยวมีเวลาครับเดี๋ยวจะถ่ายให้พี่น้องท่านชมได้ดูครับ นายหน้ามาสั่งแล้ว ให้ไปลอกนาให้หน่อย นาผมเองครับ นายหน้าก็จะเป็นป้านะ ไม่ใช่นาผมหรอกครับนาแม่ยาย <laughs> ทีแรกว่าจะย้ายไปแล้วครับพอดี แปลงข้างๆเขาจากลอกนานะก็เลยย้ายมาลงแปลงนี้ครับ เต็มแล้ว เป็นอะไรเนาะ โอ้ รถเป็นอะไรเนาะนี่เนาะ ฝาท้ายปิดไม่สนิทครับ มาดูฝั่งนี้กันบ้างครับ เห็นรถดำด้วยครับ อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ เพราะว่าด้านหลังเป็นกอไผ่ บังแสงเลย โอ้มืดครับมืด โอเคนะครับ ให้ดูเป็น พอเหมาะพอควร <laughs> ในเวลาแล้วครับประมาณ10กว่านาทีได้ 11-12 นาทีครับ เวลาก็พอเหมาะพอควรครับ เอาไว้ดูคลิปหน้านะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อ สวัสดีครับ